ที่เขาเห็นแบบทำบุญบ่อยเหลือเกินพี่พี่ต่าย
ก็จริงๆก็ happy ครับก็พยายามแบบ ทำบุญให้เยอะขึ้นด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็
อย่างใน
มีเวลาก็พยายามเข้าวัดเข้าวาทำบุญช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยครับ
อย่างในไอจีก็เห็นว่าเพิ่งไปทำบุญมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับเมื่อเช้าครับ
ไปที่ไหนมาคะพี่
<laughs> เมื่อเช้านี้ก็ไปถวายอาหารเช้าครับไปถวายอาหารเช้าแล้วก็ไปส่งพระที่นับถือครับเพราะว่าท่านท่านพาคนไปบวชที่อินเดียสองร้อยคนใช่ครับคือเราเองเราไม่สามารถไปร่วมที่นู่นได้สิบสามวันก็คือก็ไปถวายอาหารเช้าเป็นตัวแทนอะไรเงี้ยครับ
ทำบุญเยอะอย่างนี้นี่จะบวชไหม
ผมพี่เคยบวชแล้ว
ไม่หมายถึงว่า
จะอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เพราะว่าเห็น
วันวันนี้ก็มีคนชวนนะ
สายสายบุญอยู่ไง
มีมีคนชวนก็แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะครับก็ตั้งใจนะว่าอยากจะสักครั้งหนึ่งที่อินเดียแต่ว่าอาจจะต้องแบบ ดูงานทุกอย่างมันดูแบบโฟลว์กว่านี้ก่อนคือถ้าถ้าไม่ได้ติดอะไรอะไรเงี้ยก็ก็อยากจะไปอะไรเงี้ยเพราะทุก
ไปถึงอินเดียเลย
ใช่ใช่ครับอยากไปแต่ว่าอันนี้ดูนะคือถ้าไม่ไม่สามารถบวชได้คือหมายความว่าไม่สามารถโกนหัวได้ก็อาจจะไปร่วมปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเขาจะมีปีหนึ่งเขาจัดปีละสองครั้ง อ่าครั้งละสิบสามวันอะไรเงี้ยครับ ครับ
งั้นถามถึงวาเลนไทน์นิดนึงไปไหนมาคะคนโสดทำอะไรมา
ครับ คนโสดทำอะไรครับวันวาเลนไทน์ที่ออฟฟิศทำอะไร <laughs> ที่ออฟฟิศทำงานขณะวันที่สิบเก้าเขาบอกว่าไม่ให้ทำงานยังแบบโอเคถือว่ามาเที่ยวออฟฟิศแล้วกันครับก็ก็ทำงานนะครับอยู่ที่ออฟฟิศแต่ก็ก็มีก็มีคนส่งดอกไม้มาให้อะไรเงี้ยก็ดี
ใช่
ก็เนี่ยเป็น <laughs> ใครส่งดอกไม้มาให้บ้างนะมีผู้จัดการส่งมาครับแล้วก็มีเพื่อนที่มาช่วยดูออฟฟิศอะไรเงี้ยครับครับ
มีสาวๆมาส่งให้
มีมีมีบ้างครับมีบ้างครับก็ส่งมาแต่ก็เป็นเพื่อนกันนะครับครับก็มีส่งมาให้
แล้วเรามีให้ใครเป็นพิเศษ ทำเกินหรืออะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าส่งให้เท่าไหร่อ่ะกลัวเดี๋ยวแบบ ไปสร้างปัญหาอะไรเงี้ยนึกออกปะครับผมส่วนใหญ่ส่งให้เป็นวันปกติอยู่แล้วอ่ะแบบเหมือนทั่วไปคนรู้จักนะครับคนรู้จักวันสำคัญก็จะส่งดอกไม้ให้คนทุกคนอยู่แล้ว
ได้ไปปาร์ตี้ที่ไหนบ้างไหมคะวันนั้น
ไม่ไปเลยนะฮะ วันนั้นกลับบ้านก็ดึกแล้วนะครับวันนั้นไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ขอถามเรื่องร้านกาแฟนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ร้านกาแฟโอเคนะตอนนี้กำลังจะมีข่าวดีครับคือตอนนี้เรามี Too Fat ที่จะเป็นขนาดย่อมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบอกเร็วๆนี้คือจริงๆแล้วสามารถกระจายได้ทุกที่เลยนะครับเดี๋ยวจะเชิญแล้วก็เร็วๆนี้จะมี Too Fat ที่ใหม่นะครับที่ธรรมศาสตร์รังสิตอะไรเงี้ยครับแต่ต้องรอตอนนี้คุณอากำลังทำโปรเจกต์อยู่ยังไงเดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวบอกสี่ไร่เลยก็คือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันอะไรเงี้ยที่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตครับ
เป็นสาขาที่สอง
เป็นสาขาครับแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นเตรียมงานอยู่นะครับก็อาจจะเป็นปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าอาจจะเสร็จอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้เราต้องแบ่งตัวแบ่งเวลาไปมากไหมคะ organize เราก็ต้องทำอันนู้นเราก็ต้องทำอย่างเงี้ย
จริงๆร้านเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะยุ่งมากครับผมเซตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังก็มีคุณอามาช่วยดูนะครับก็ก็ค่อนข้างจะสบายขึ้นแต่ว่าที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปดูว่าเราสามารถเพิ่มเติมอะไรได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับก็อาจจะขอไปดูแลบางส่วนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ต้องแบ่งเวลากับเรื่องงานเยอะแบบนี้เมื่อไหร่จะแบ่งให้เรื่องหัวใจบ้างพี่ต่าย
ทุกคนถามคำถามนี้ตลอดเลยที่ออฟฟิศเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเนี่ย ข้างบนนี้คุณเดือนคุณอ้อยส่วนใหญ่นี่โสดหมดทีม พี อาร์ นี่ไม่มีใครมีคู่เลย <laughs> ที่ออฟฟิศ เป็นอาถรรพ์โดนคำสาปครับถ้าไม่โดนคำสาปจะไม่สามารถมาทำงานที่นี่ได้ก็จริงๆแล้วคือถามว่าอยากมีไหมก็ก็อยากมีนะแต่ว่าผมว่า ตอนนี้งานมัน มันกำลังแบบสนุกกับมันเราเราก็เหมือนแบบเรายังไม่ได้แบบ stable ขนาดนั้นนะคือทุกอย่างเรายังต้อง drive ด้วยตัวเองด้วยดูรายละเอียดเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องรอให้มันนิ่งกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมาดูเรื่องชีวิตส่วนตัว
งานรายการก็มีแล้วงานธุรกิจส่วนตัวแล้วละครเมื่อไหร่แฟนๆจะได้เห็น
ละครละครตอนนี้ถ่ายเรื่องพิรุณพร่ำรักอยู่ครับแล้วก็ ละครของผมเองนี่เดี๋ยวบอก อาจจะอาจจะไม่นานนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีดีกว่า
ทำไมต้องอุบ
ครับ
แสดงว่ามี plan ไว้อยู่เหมือนกัน
<laughs> มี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 บ้างครับมีบ้างครับ
มีคุยคุยไว้หรือยังคะ
ก็มีคุยคุยแล้วครับมีคุยแล้วเรียบร้อยครับผม
ก็คือกับทางช่อง
เดี๋ยวบอกอีกทีดีกว่าว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวผมบอกแน่นอนไม่น่าจะ สองสามเดือนนี้แหละครับ
พี่ต่ายเล่นเองด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ต้องขออุบไว้ก่อน <laughs> ครับ
แต่ส่วนละครของพี่ต่ายที่แสดงนี่คือจะมีได้ดูในปีนี้ปะคะ
อ่าก็ที่กำลังจะออกอากาศนี้จะมีกลกิโมโนนะครับมีนานี้อ่าจะมีงานแถลงข่าวประมาณปลายเดือนมีนาที่พารากอนนะครับไงก็ขอเชิญแล้วก็พิรุณพร่ำรักนี่เพิ่งเริ่มถ่ายครับน่าจะรออีกสักประมาณ สี่เดือนนะครับ
ส่วนกิมโนแฟนๆค่อนข้างรอนาน
รอมากครับรอมากเพราะจริงๆคือมันมีกราฟิกเยอะด้วยครับแล้วก็มี ซี จี เยอะ คนก็รอพี่เบิร์ดด้วยนะพี่เบิร์ดไม่เล่นละครมาตั้งหลายปีนะครับแล้วก็มีชมพู่ด้วยมีเคนด้วยอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้ก็น่าติดตามแล้วก็
และคาดว่าจะสมการรอคอยแฟนๆก็รอนานเหลือเกิน
ผมว่าคนน่าจะชอบนะเพราะมันดูแบบ มันเนียนอะคือจริงๆผมว่าเซ็ตเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างคือผมว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าพอมาร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ยโดนใจคนดูหรือเปล่าแต่ว่าด้วยการทำงานเนี่ยทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์มากแล้วไปถ่ายที่ญี่ปุ่นมาคือคัดแต่ที่สวยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าไปเมืองซากะครับเป็นเมืองที่แบบคนไทยยังไม่ค่อยไปเที่ยวกันแล้วก็บางทีไปถ่ายในหมู่บ้านที่แบบนั่งรถไปประมาณห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยเพื่อไปถ่ายแค่ประมาณ สองสาม ซีนอะไรเงี้ยครับ
แต่ค่ะอย่างนี้เราจะมีโอกาสเห็นพี่ต่ายเนี่ยได้เป็นพระเอกกลับไปเป็นพระเอกเต็มตัวบ้างไหม
เร็วๆนี้ อ่าเดี๋ยวค่อย
เออ แสดงว่ามีคุยแล้ว
มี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 ครับจริงๆคือก็อันนี้ตอนนี้ก็มีติดต่อมาเยอะนะครับหลายเรื่องนะครับก็เพราะตอนนี้คือช่องเปิดเยอะด้วยเนาะนะครับก็มีติดต่อมาหลายเรื่องแต่ว่าตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์ที่ จะเป็นข่าวดีเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นรูปเป็นร่างนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะขอเชิญทุกคนครับได้ครับเร็วๆนี้แน่นอนครับ